ไม่ไปไหนนะการเมืองไทยเนี่ยวนลูปกลับมาอีกแล้วนิรโทษกรรมกลับมาอีกแล้ว
อ่ากง กงล้อกงล้อประวัติศาสตร์นะฮะหมุนกลับมาอีกรอบแล้วนะอาจารย์นะ
ฮะ
ครับ
อืม
อืม
คือจริงๆ
แล้วตอนนี้ดูเหมือนท่าทีของเพื่อไทยเขาก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆว่าอ้าวไปมาคือเขาก็จะเอาหนึ่งสองเข้ามาด้วยนะฮะอาจารย์แล้วก็บอกว่า มันต้องมาดูว่ามันเป็นแรงจูงใจทางการเมืองเป็นนิยามใหม่มาอีกแล้วแรงจูงใจทางการเมือง
ครับ
<laughs>
อืม
อืมมันคืออะไรอาจารย์แรงจูงใจทางการเมือง
คือ คือ คือผมเรียนอย่างนี้ครับ ที่เพื่อไทยวันนี้เนี่ย มาเอาหนึ่งหนึ่งสองด้วยเนี่ย ผมคิดว่ามันชัดเจนมาก ไม่ต้องไปอธิบายเลย
อ่ะ <laughs> ชัดเจนมากนะ
นะครับมันเกิดเพราะคุณทักษิณแค่นั้นแหละ
ครับ
อืม
แล้
อืม
อืมอืม
วจะเป็นคุณแพทองธารหรือจะเป็นใครก็ตามออกมาอธิบายเนี่ยนะครับ
อ่ะ
ผมคิดว่าคลิปที่คุณทักษิณพูดนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
ที่ส่งต่อกันไปจนทั่วโลกแล้วเนี่ย
อ่ะ
มันเป็น วัตถุพยานหรือพยานวัตถุอยู่ในตัวมันเอง
อืมแต่แต่ตอนนี้เขาพยายามจะสู้ว่าตัดต่อ
ครับ เออ
ก็ไม่เป็นไรครับ คือสู้ว่าตัดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนทุกคนเนี่ยนะครับ ในยุคสมัยนี้ก็สู้ว่าตัดต่อ ก็สู้ว่าปัญญาประดิษฐ์
อืม
ก็สู้ว่าอะไรทั้งหลาย ก็สู้ไปเถอะ เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ที่คุณจะสู้ภายใต้กระบวนการยุติธรรมอันชอบ
อืม
ครับ
ก็คุณก็
อืม
เออ
ทำไปเถอะ แต่ว่าสมมุติว่าสิ่งที่พูดนั้นมันจริง คุณต้องคิดอย่างนี้นะครับว่า ในวันที่พูด ไม่ใช่ว่าพูดอยู่ในห้องปิดมิดชิด แล้วไม่เคยมีใครเอาออกมา
อืม อืม
ในวันที่พูดต้องมีคนนั่งฟังอยู่
อืม
ในวันที่พูดนั้นน่ะ คุณตัดต่อยังไง มีปัญญาประดิษฐ์อะไร
อืม
ตอนนั้นปัญญาประดิษฐ์แล้วเหรอ
ยังยังยัง
จริงเหรอตอนที่พูดน่ะ ปัญญาประดิษฐ์มันมีความก้าวหน้าขนาดนั้นเหรอ ไอ้ปัญญาประดิษฐ์ที่มันลอกเสียงจนกระทั่งเหมือนเลยเนี่ย
อืม
มันเอาหน้าออกมานั่งจนกระทั่งเป็นคนคนนั้นเลยเนี่ย ปัญญาประดิษฐ์นั้นมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืมอืมอืม
มันเกิดขึ้นเมื่อตอนนั้นเหรอ
อืมอืม อืม
อย่ามาพูดเรื่องวันนี้นะครับ สมมุตินะว่า วันเนี้ย เรากำลังพูดเรื่อง การใช้รถ แล้วใช้รถมันมีปัญหา น้ำมันมันราคาแพง วันเราพูดวันนี้นะ
อืม
ปรากฏว่า พอยกขึ้นมาว่า เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวที่พูดวันเนี้ย เราพูดเรื่องปีพศไหนนะ เราบอกว่าเราพูดเรื่องปีพศนู้น
อืม
คนก็ถามว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว และไอ้ที่น้ำมันราคาแพงตอนนั้นเนี่ย ปัญหามันคืออะไรก็เถียงกันไปถูกไหมครับ มีคนอยู่
อืม
ครับ
คนหนึ่งลุกขึ้นมาบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ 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 นี่มันเรื่องรถไฟฟ้าแล้ว มันกลายเป็นรถไฟฟ้าไปแล้ว มันเป็นเรื่องรถไฟฟ้าแล้ว
อืม
จะเอาเรื่องน้ำมันมาพูดทำไม วันนี้พูดเรื่องรถไฟฟ้ากันแล้ว มันใช่เรื่องไหม
อืม
อืมอืมอืม
ฉันใดก็ฉันนั้นเลยครับ ต้องดูวันที่พูดวันนั้น
อืม
ครับ
แต่ถ้าคุณบอกว่ามาตัดต่อวันนี้เนี่ย ก็ วันนั้นคนเขาฟังเป็นแบบนั้น สมมุติมันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะครับ และมันยัง
อืม
อืม
คงเป็นแบบนั้นอยู่ มันจะตัดต่อได้ยังไงเนี่ยที่หนึ่ง อันที่สองไม่เป็นไรหรอกจะเถียงว่าตัดต่อไงก็พิสูจน์ไปในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
อันชอบ
ครับ
อืมอืม
นะครับ ที่บอกว่ากระบวนการยุติธรรมอันชอบเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเวลาที่คุณบอกว่า ถูกคสช.ใส่ร้าย สมมติวันนี้นะ คุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ มีใครสักคนเดินมาแล้วก็ด่าผมไอ้หมาเกตอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยคุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ใส่ร้ายผมผมไม่ได้พูด
อืมอืม
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มันจะต้องเป็นคดีที่บอกว่าดูหมิ่นเจตเขาเนี่ยเป็นเพราะคุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ใส่ร้ายผม
ครับ
คุณเอาอะไรยัดเข้าไปในปากคนให้พูดเหรอ
อืม
อืม
ถูกไหมเหมือนกัน
อืมอืม
ที่ว่าคสช.ใส่ร้ายคุณทักษิณถ้าคุณทักษิณพูดจริงๆกันนะ ถ้าไม่ใช่คสช.ใช้ปัญญาประดิษฐ์ แล้วลอกเลียนทุกอย่างของคุณทักษิณขึ้นมาหรือตัดต่ออะไรก็ตามเนี่ยคสช.ใส่ร้ายคุณทักษิณได้ยังไง
อืม
อืมอืมอืม
แล้วถ้าเกิดคุณ บอกว่าคุณ ทักษิณถูกใส่ร้ายโดยคสช.เนี่ยนะคสช.ไม่ลุกขึ้นมาพูดอะไรเหรอ วันนี้คุณก้มหน้าก้มหัวให้คุณทักษิณเหรอ
อืม อืม
เขาไม่ใช่แค่มือลูบหัวคุณนะ พูดเป็นตรงไปตรงมาวันหน้าเขาจะเอาเท้าลูบหัวคุณนู่น
อืม
เพราะคุณไป
ครับ
อืม
จับมือเขาแล้วคุณยอมสยบอยู่ใต้อำนาจเขาวันนั้นคุณปฏิวัติน้องสาวเขาไม่เหรอคุณบอกเขาชั่วร้ายเลวทรามสารพัดเมื่อวันปีปีสี่เก้าคุณปฏิวัติเขาไม่ใช่เหรอคุณก็บอกว่าเขาชั่วร้ายเลวทรามสารพัดคุณอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
เออ อืม อืม
อืม
เอาละวันนี้มาพูดเรื่องนิรโทษกรรมคสช.ก็มีส่วนที่สร้างปัญหา คมช.คปค.ก็มีส่วนที่สร้างปัญหารสช.ก็มีส่วนที่สร้างปัญหา จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเรามองย้อนไปเนี่ยมันต้อง ตั้งไม้บรรทัดวางไว้ให้ดีหรือตั้งเสาหลักเอาไว้ให้ตรงก่อนนะ
อืม
ใครทั้งหลายที่เวลาพูดถึงสองสี่เจ็ดห้า พูดถึงคณะราษฎร แล้วพูดชมเชยยกย่องซะใหญ่โตพูดเสมือนหนึ่งว่าได้มีการอภิวัตสยามอะไรเนี่ย คุณดึงมาอยู่ตรงจุดที่มันเป็นจุดที่ใช่ ที่ใครเขาคุยกัน สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นคณะราษฎรมีทั้งทหาร มีทั้ง พลเรือน
เรือนอืม
และมีอาวุธ คุณปฏิวัติรัฐประหารคุณก่อกบฏล้มล้างการปกครองอย่ามาพูดอภิวัตสยามบ้าบอคอแตกอะไรอ่ะ
อืม
หรือใครอยากจะพูดมานั่งเถียงกันก็ได้ ถ้ามันไม่ใช่กบฏมันเป็นอะไรไปเอากฎหมายอาญาณวันนั้นมาขีดเส้น
ครับ
ว่ามันไม่ใช่กบฏมันเป็นอะไร
อืม
ถ้าไม่ใช่ด้วยน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานอภัยโทษเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการพระราชทานอภัยโทษแบบที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณหรือตามกรอบของกฎหมาย คุณก็ต้องถูกตัดหัว และถ้าไม่ใช่น้ำพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์น้ำพระทัยของพระองค์ท่านเนี่ย ถ้าพระองค์ท่านไม่ให้
ครับ
มีการหยุด แล้วพระองค์ท่านไม่ได้
อืม
ทรง ถอยให้เนี่ย ยกทัพมาสู้กันก็ไม่รู้ว่าคุณจะชนะหรือเปล่า เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ตั้งหลักมาจากตรงนั้นเนี่ยมันเกิดปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นละ
อืม
คณะปฏิวัติรัฐประหารต่อมาใช่คุณนิรโทษกรรมตัวเอง
อืม
มันเลยเกิดปัญหานิรโทษกรรมในบ้านเมืองนี้ ว่าตกลง
ฮะ
ครับ
นิรโทษกรรมให้ใครยังไงได้บ้างและนิรโทษกรรมตัวเองเนี่ยทำแบบนี้ได้เหรอ
อืม
อืม
มันเลยกลายมาเป็นข้อเรียกร้องอยู่เสมอของผู้คนไงครับ เพราะนิรโทษกรรมอื่นใดเนี่ยมันต่อตามมาจากเรื่องของปฏิวัติรัฐประหารทั้งสิ้น
อืม อืม
นับตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าการนิรโทษกรรมอื่นๆเนี่ยมันต่อเติมมาจากการปฏิวัติรัฐประหารหรือว่าการกบฏครั้งนั้นทั้งสิ้นอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อนพอตั้งหลักตรงนี้เสร็จใช่คณะปฏิวัติรัฐประหารเป็นปัญหา
อืม
ทีนี้จะนิรโทษกรรมอื่นได้ไหมโลกนี้เขาทำยังไงกันโลกนี้ส่วนใหญ่ที่เขานิรโทษกรรมกันเนี่ยเขานิรโทษกรรมอยู่สองสามแบบคือหนึ่ง
อืม
ใช่เรื่องทางการเมืองเช่นมีการชุมนุมประท้วง
ฮะ
เช่น
อืม
นะมีการต่อสู้กันในทางการเมือง ไปจน
อืม
ครับ
กระทั่งถึงการทำร้ายกันหรือไปจนกระทั่งถึงมีการใช้อาวุธบ้าง อันเนี้ยเขาก็พูดคุยกันแล้วเขาก็หาวิธีการในการที่จะ
อืม
หาจุดลงตัวและก็นิรโทษกรรมกันนั่นที่หนึ่ง อันที่สองคือมันมีกรณีบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคนหมู่มาก
อืม
นะครับเช่น มันเกิดการจลาจล ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะ
อืม
เกิดการจลาจล เกิดข้าวยากหมากแพง คนก็ก่อการจลาจลขโมยของอะไรกัน หรือ สมมตินักเรียนยกพวกตีกันไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ
ครับ
บังเอิญมันมีคนหมู่มากมีคนเป็นร้อยร้อยคน ที่ ก่อให้เกิดความผิดนั้น ทีนี้เนี่ยความผิดนั้นมันสามารถที่จะพูดคุยกันและหาทางออกได้เช่นไอ้ที่ก่อการจลาจลไม่ได้ทำให้ใครตายแต่มันมีการขโมยข้าวของอะไร ให้ชดใช้
อืม
บรรดาเด็กยกพวกตีกันไม่ได้มีใครตายบาดเจ็บอะไรบ้างเอาละอันเนี้ยนิรโทษกรรมให้กันได้เขาเรียกว่าทำให้กับกลุ่มคน
ครับ
อันที่สามก็คือว่ามันมีความผิดบางประการ ที่เคยเขียนเอาไว้และความผิดเหล่านั้นเนี่ย พอเปลี่ยนยุคสมัยมันเป็นความผิดที่อาจจะถือได้ว่า มันไม่ตรงตามยุคสมัย
อืม
แต่ว่ามันต้องตั้งหลักกันให้ตรงก่อนนะ ว่าที่บอกว่าความผิดไม่ตรงตามยุคสมัยไม่ใช่ว่าฉันคิดหรือเธอคิดเช่นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย มันต้องเป็นไปตามที่ผู้คนทั้งหลายคิดและพิจารณากันแล้วแล้วมันจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบในทางบวก
อืม
กับบ้านเมือง
อืม
แต่จะรังก่อให้เกิดแต่ผลกระทบในทางลบ แบบนั้นเนี่ยพอมีคนที่ผิดโดยเฉพาะยิ่งต้องผิดเยอะด้วยนะคือนิรโทษ
อืม
ครับ
กรรมต้องคิดอย่างนี้ครับว่ามันจะต้องเป็นความผิดของคนหมู่มาก ถ้าคนหนึ่งคนสองคนห้าคนหรือแม้กระทั่งอย่างคสชมีคนเป็นแค่เรือนสิบเนี่ย หรือคมชคปคหรือรสชมีคนแค่เรือนสิบเนี่ยนิรโทษกรรมก็เป็นสิ่งที่ ทำไม่ได้
อืม
หรือไม่ควรทำอ่ะพอเราตั้งหลักกันแบบนี้ได้แล้วเนี่ย
อ่ะ
มันก็จะคุยกันได้ละ ว่าไอ้นิรโทษกรรมใช่คณะปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยนับตั้งแต่ คณะราษฎรมาเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาเรื่องนี้มา ไอ้คณะหลังๆที่นิรโทษกรรมตัวเองเนี่ยเขาไม่ทำกัน มาถึงมันก็มันต้องมาพูดเรื่องว่าอภัยโทษ
อืม อืม
มันมีเรื่องอภัยโทษด้วย
ครับ
ทีนี้เนี่ยทั้งเรื่องนิรโทษกรรมและเรื่องอภัยโทษถ้าเกิดเราย้อนรอยว่า มันก่อเกิดได้ยังไงมันเป็นเรื่องที่องค์อธิปัตย์ สามารถทำได้มาแต่ไหนแต่ไรครับ อย่าลืมว่าโลกนี้ก่อนที่จะมีความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าปกครองโดยระบบหรือระบอบโมโนทั้งนั้น คนคนเดียวปกครอง
ฮะ
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
อืม
ดังนั้นตกติดมาในโลกนี้กับระบอบหรือระบบที่เป็นคนคนเดียวปกครอง ที่เราอาจจะเรียกว่าราชาธิปไตยหรือว่าสมบูรณาญาสิทธิราชก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
การให้อภัยโทษหรือการนิรโทษเนี่ย มันอยู่ที่องค์อธิปัตย์ แต่พอต่อมาพอมาเป็นกลไกแบบที่เราบอกว่าประชาชนเนี่ยมีส่วนหรือประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจเนี่ย
อืม
มันก็จะอยู่ที่เป็นเรื่องของประชาชน แต่ในบ้านเมืองบางบ้านเมืองยกตัวอย่างเช่นบ้านเมืองไทยเราเนี่ย พระมหากษัตริย์กับประชาชนใช้อำนาจร่วมกัน
อืม
นะครับทั้งโดย โบราณราชประเพณีโบราณนิติราชประเพณีและตามขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งรัฐธรรมนูญที่ปฏิบัติสืบกันมา และโดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็ชัดเจนอยู่
ครับ
อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยถูกไหมครับพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้น ผ่านรัฐบาลผ่านสภาผ่านศาลก็ว่าไป
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมาเป็นประเทศไทยปั๊บ อำนาจในการให้อภัยโทษอำนาจในการนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นอำนาจร่วมกันของประชาชนกับพระมหากษัตริย์
อืม
เช่นออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมมาเนี่ยนะสภาคุยกันไปก็ว่าไป ท้ายที่สุดต้องมีใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทูลเกล้า ทรงลงพระบรมพิทัยแล้วคนนี้ก็รับสนองถูกไหมครับ
อ่า
ครับ
นั่นก็จะเป็นการใช้ร่วมกัน อภัยโทษถ้าเกิดเป็นไปตามกรอบแบบที่ทำทั่วไปราชทัณฑ์พิจารณานักโทษชั้นดีชั้นอะไรก็ว่าไปเลยนะครับ แล้วก็มีคนนำขึ้นทูลเกล้า ทรงลงพระบรมพิทัย รับสนองอันนี้ก็เป็นไปตามกรอบปกติถูกไหมครับ
อืม
ถูก
ครับ
แต่ถ้าเป็นพระราชอำนาจเนี่ยหรือว่ามีความเป็นพระราชอำนาจค่อนข้างสูงนะครับมีการ
ครับ
ร่วมของประชาชนค่อนข้างต่ำ ก็คืออภัยโทษเฉพาะราย
อืม ฮะ
อันนั้นเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าไม่ใช่เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยล้วน แต่ก็เป็นพระราชอัธยาศัยมาก
อืม
เพราะว่าเป็นการเฉพาะรายเนี่ย ต้องผ่านพระบรมราชวินิจฉัย สูง เพราะเหตุว่าไม่ได้มาตามระบบแบบที่เป็นกลไกที่มาเรื่อยแบบเป็นการทั่วไปถูกไหมครับ
ครับ อืม
เราก็ต้องไล่เรียงดูว่าเอาล่ะอำนาจพระมหากษัตริย์
อืมอืม
หรือการใช้อำนาจของพระมหากษัตริย์ร่วมกับประชาชนเนี่ยมากน้อยต่างกันอย่างไรในแต่ละเรื่อง พอมาถึง
อืม
อืม
นิรโทษกรรมคราวนี้มันก็จะเข้าใจแล้วล่ะว่าสภาทำได้ไหมในเรื่องใด เรื่องไหนที่ไม่ควรจะเป็นสภาถ้าถามผมฟันธงไปเลยเนี่ยมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันต้องไปขอพระราชทานอภัยโทษนู่น
อืม
เพราะอะไรครับ
อ่
อืม
เพราะว่ามาตรา
า
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ได้มุ่งหมายจะ คุ้มครองแต่เฉพาะพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เรามองเห็นเป็น บุคคลบุคคลหนึ่ง แต่มุ่งคุ้มครองในสามพระราชสถานะของพระมหากษัตริย์ หนึ่งคือองค์พระมหากษัตริย์ก็คือพระองค์เองนั้น
อืม
สองคือพระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขของรัฐ
ครับ
อืม
สามคือสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นเป็น ผู้แทนเป็นตัวแทน
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอทำผิดในเรื่องนี้ใช่มันกระทบความมั่นคงเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะพระราชสถานะทั้งสาม
อืม
ดังนั้นเวลาถ้าเกิดคุณคิดจะขอโทษ คุณต้องไปขอพระราชทานอภัยโทษเพราะว่า สิ่งแสดงแทนทั้งสามพระราชสถานะที่ผมพูดถึงคือพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นที่
อืม
ครองราชย์อยู่
อืม
แต่ผลกระทบในสิ่งที่เป็นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะเวลาคุณทำเนี่ย ไม่ใช่เอาแค่ว่าพระคือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองราชย์อยู่ในขณะนั้นนะ บูรพมหากษัตริย์ก็ต้องนับ ถ้าเราไม่คุ้มครองบูรพมหากษัตริย์ด้วยเนี่ยนะมันกระทบความมั่นคงแน่สมมุติวันนี้ใครก็ลุกขึ้นมาด่าพระนเรศวรได้ใครก็ลุกขึ้นมาด่าพระเจ้าตากได้
อืม อืม
ใครก็ลุกขึ้นมาด่ารัชกาลที่ห้าได้ใครก็ลุกขึ้นมาด่ารัชกาลที่เก้าได้เนี่ยโดยบอกว่า
อืม
มันเป็นความผิดแค่ต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองราชย์อยู่เท่านั้นเนี่ย ไม่ได้สิ
อืมมันไม่น่าจะพอละครับ
ถ้าคุณพูดถึงถ้าคุณพูดถึงถูกต้องตามประวัติศาสตร์ไม่ว่ากันนะถ้าคุณจะบอกว่าเอาล่ะรัชกาลที่หนึ่งเมื่อครั้งยังไม่ได้เสด็จขึ้นครองราชย์
อืม
ทรงมีคำสั่งให้เอาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใส่กระสอบไปทุบไปอะไรคุณว่าไปนั่นตามประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้เนี่ย พูดตามข้อเท็จจริงซึ่งมันอาจจะกลายเป็นความจริงหรืออาจจะยังไม่กลายเป็นความจริงก็ได้
ครับ
อืม
อืมอืม
แต่มันคือข้อเท็จจริงคุณก็พูดไปตามนั้นได้แต่ถ้าเกิดคุณไปบอกว่าไม่ดีเลยทรยศหักหลังเพื่อนอะไรอันนี้ไม่ใช่สิ
ครับ
คุณแสดงความคิดเห็นได้แต่ว่าคุณต้องอยู่ในฐานที่มันไม่ลบหลู่ดูหมิ่นไม่หมิ่นประมาทไม่แสดงความอาฆาตมาตร้ายถูกไหมครับ
อืม อืม อืมอืม
ครับนะ
อย่างนั้นเนี่ยได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณทักษิณหรือใครเชิญครับ
อาจารย์เจตครับไอ้เรื่องนิรโทษกรรม ครับ
ครับ
เอ่อผมถามนิดนึงฮะอาจารย์เจตครับเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยนะฮะในอดีตที่ผ่านมานี่มันมีกรณีของประมวลกฎหมายอาญาหนึ่งหนึ่งสองมาก่อนไหมฮะมันเคยมีไหม
ไม่มี
เอ่อเท่าที่ทราบเนี่ยนะครับไม่มี
นะฮะ
เพราะว่าอย่างนี้
ไม่มีครับ
ที่มันเคยเป็นปัญหา ในเรื่องของดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ หรือต่อองค์รัชทายาท
ครับ
ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันมากที่สุดคือตอนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่ในคราวนั้นเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า
อ่า
พลเรือเอกสงัดชลออยู่และบรรดาผู้ก่อการร่วมทั้งหลายเนี่ย ถ้าในแง่ของการจรยุทธ์ของทหารนะ
ครับ
ถือว่าทำได้สะอาดเรียบร้อยคือเอาล่ะประชาชนเนี่ยเจ็บปวดเจ็บช้ำเสียชีวิตแน่นอนแหละ แต่ที่บอกว่าในแง่จรยุทธ์ของทหารทำได้สงบเรียบร้อยก็คือว่าพอคุณบอกว่าไอ้คนนี้ทำผิดอย่างเงี้ยคุณก็จัดการเคลียร์
อืม
แล้วคุณก็ไม่โดนโทษด้วย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ได้มีการนิรโทษอะไรให้ใครเพราะว่าพวกคนที่ถูกกล่าวอ้างว่าทำเนี่ยก็ถูกสำเร็จโทษพูดง่ายๆดีกว่า และอีก
อืม
อืมอืม
จำนวนหนึ่งก็หนีไป และท้าย
อืม
ครับ
ที่สุดก็มีการบอกว่าอ้าวพวกคุณกลับมาแล้วก็ไม่เป็นไรจะไม่มีอะไร คือไม่ได้บอกว่านิรโทษไงเอาเพียงแค่ในลักษณะว่าทั้งหมดที่มันผ่านไปเนี่ยถือว่าผ่านไปก็แล้วกัน จะบอกว่านิรโทษโดยตรงเนี่ยมันก็ไม่ชัด
อืม
แต่ผมเข้าใจว่าในภายหลังเนี่ยมีการนิรโทษแต่ว่านิรโทษโดยตีขลุมเอา
อืม
ว่าความผิดที่เกิดจากการกระทำวืบว่าไปทั้งหมดอย่างเงี้ยไม่ได้พูดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองลงไปไงครับ
ครับ
อ่า
โอ้อันนั้นอัน
อืม
ไอ้นั้นไอ้นั้นมันพอมี
นั้นที่อาจารย์พูดนี่คือหกสิบหกทับสองสามใช่ไหม
อ่ามันมีอันนั้นด้วยใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแ
ใช่ไหมฮะ อืมอืม
แต่แต่แต่พูดถึงกรณี
ต่มันเชื่อมโยงกับตอนการกระทำตอนปีหนึ่งเก้าครับ
อ่ะฮะแต่พูดถึงกรณีหนึ่งสองเนี่ยส่วนใหญ่ก็อย่างที่อาจารย์ว่าก็คือจะเป็นพระราชทานอภัยโทษมากกว่า
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
แล้วต้องคิดอย่างนี้ครับว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเอานับแค่รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบเนี่ย เมื่อครั้งรัชสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ย แม้รวมตอนปีหนึ่งเก้าด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ความผิดภายใต้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือกรณีที่มันกลายเป็นคดี และ มีความผิดที่ถูกกล่าวอ้างตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีน้อยมาก
อืม
แต่พอเข้ารัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สิบเนี่ยมันมีเยอะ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 จากการที่คนทำเยอะไง
อืม
คนเรียกร้องมากคนจากช่วงล่วงเกินด่าทอว่ากล่าวเยอะ มันเลยมีคดีหนึ่งร้อยสิบสองเยอะมากแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเยอะมากแบบนี้จะขอพระราชทานอภัยโทษไม่ได้นะครับ
อืม อืม
แต่ไม่ใช่นิรโทษกรรมมันคนละเรื่องกัน
อืมอืมอืม
อืม
แล้วอย่างตอนนี้เขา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 หยิบประเด็นว่าเป็นปีมหามงคล
เพราะฉะนั้นต้องแยกกันให้เห็นชัด
เออ
อ่าแล้วก็เลยบอกว่าอ้าวก็เอ่อมันจะได้เอ่อเรียกว่าเป็นปีมหามงคลก็นิรโทษกรรมไปเลยเนี่ยอาจารย์มองไง
เป็นปีมหามงคล ควรจะให้ ได้ทรงแสดงน้ำพระราชฤทัย
อืม
ได้ทรงแสดงพระมหากรุณาธิคุณ คุณก็ ทำหนังสือขึ้นกราบบังคมทูลถวายฎีกา
อืม
เพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยว่าณปีนี้เป็นปีมหามงคลของ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ฝ่าพระบาท
อืม
ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดปวงข้าพเจ้าทั้งหลายก็ว่าไปดิมีนามนายลิงนายแมว นายกนายขอนางสาวมอใ
อืม
ก็คือขออภัยโทษไป
ช่ไหมครับว่าไปดิ เออขออภัยโทษก็เป็นปีมหามงคลก็ทำได้ทำไมอ่ะ
อืม อืม
อืม
แต่
อืม
ถวายฎีกาดิ
ถ้าเกิดคุณนิรโทษกรรม
แต่ไม่ไม่ต้องมาอยู่กับไอ้กฎหมายโทษกรรมเอ่อในเรื่องอื่นๆถูกไหมฮะอืม
ถูกต้อง ถ้าคุณนิรโทษกรรมแล้วคุณบอกว่าเป็นปีมหามงคลอ่ะมันแปลว่าคุณทำเองนะ
อืม
อ่ะถ้าเกิดสมมติพูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ คุณอยู่ดีๆคุณก็ตั้งเค้กขึ้นมา แล้วคุณก็ร้องเพลง Happy Birthday to me นั่นคือการนิรโทษกรรมแล้วก็บอกว่าอ้าวถวายแด่พระองค์ท่าน
อืม
Happy Birthday to me ผู้เจ้าข้าบ้าเปล่า
อืม
ก็ต้อง
อืม
อืม
ถวายเค้กพระองค์ท่านและ Happy Birthday to you ถูกไหมพูดแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆอ่ะก็คือก็
อืมอืมอืม
ครับ
ต้องขอพระองค์ท่านปี
อืมอืม
อืม
มหามงคลก็ต้องเป็นพระองค์ท่านเป็นผู้พระราชทานถูกไหม
อ่า
ถูกครับ
แล้วอย่ามาทำกล้อมแกล้มตีขลุ่มว่านิรโทษกรรมก็ทรงลงพระมาภิไธยไง
อ่า
มันไม่ใช่มันคนละเรื่อง
อืม
ไอ้นั่นมัน
อ๋อ
อืม
กลไกอย่างหนึ่งที่มันต่างกันกับขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นึกออกไหมครับ
ครับ
ครับนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกขีดไม้มันเอาไม้บรรทัดวางให้ถูกตั้งหลักให้ตรงแล้วคุณก็จะเห็นภาพ
ครับอืม อืม
อืม
เองอะแหละ
แหมนะฮะแต่ว่า
ไม่ใช่ว่าไม่ควรให้อภัยกันนะแต่ต้องให้มันถูกทิศถูกทางถูกร่องถูกรอย
ครับ ครับ